สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเออสำรวจข้อมูลที่น่าสนใจกันหน่อยนะครับ เรามีหน้าข้อมูลสรุปนิยายออนไลน์จากเว็บบ้านเซี่ยเสี่ยวซัว ชื่อเรื่องนี้ฟังดูอลังการมาก ฉันคว้ารางวัลทั่วจักรวาลจากการสร้างหนัง เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่า เนื้อหาหลักๆ มันคืออะไร มีอะไรเด่นๆ บ้างนะครับ
ค่ะ ก็เป็นการดูข้อมูลเบื้องต้นเนอะของนิยายเรื่องนี้ ซึ่งเอ่อน่าสนใจตรงที่เป็นแนวไซไฟผสมกับระบบเกม ซึ่งจริง ๆ แนวนี้ก็เจอบ่อยนะคะ แต่ว่าเอ่อรายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละเรื่องนี่แหละ ที่มักจะมีอะไรให้เราสนใจเสมอ
ครับ เอาล่ะ งั้นเรามาลองแกะประเด็นแรกกันเลย ตัวเอกนี่ชื่อวนเจียใช่ไหมครับ
ค่ะวนเจีย
เหมือนกับว่าชีวิตพลิกผันน่าดูเลยนะ จากแบบคนเก่งมีชื่อเสียงอยู่ดีๆ
ใช่ค่ะ
กลายเป็นเอ่อคนธรรมดาในต่างโลกไปเลย แล้วยังต้องมาดูแลระบบที่แบบข้อมูลใช้คำว่าหน้าเลือดด้วยนะ ดูเหมือนตอนแรกๆนี่จะเป็นภาระมากกว่าตัวช่วยอีกมั้งครับ
อือหือ ใช่เลยค่ะ ประเด็นเรื่องระบบเนี่ยก็น่าสนใจนะคะ เพราะในนิยายแนวแนวเนี้ยมันมีหลายแบบมากเลย บางทีก็เป็นผู้ช่วยแสนดีเลยเนาะแต่บางทีก็เป็นระบบที่แบบเรียกร้องเยอะๆ หรือกดดันตัวเอก ซึ่งแบบเนี้ยมันก็สร้าง dynamic ที่ต่างออกไปนะคะ อาจจะบีบให้ตัวเอกต้องแบบต้องเก่งขึ้นภายใต้ข้อจำกัด หรืออาจจะสะท้อนธีมบางอย่างแบบว่า โลกที่ทุกอย่างมันวัดผลเป็นตัวเลขหมดเลยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ก็น่าคิดค่ะ
นั่นสิครับ คือระบบที่เรียกร้องเยอะๆ แบบนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นตัวเอ่อขัดขวางความสร้างสรรค์ไปเลย หรือว่าจริงๆ แล้วมันเป็นแรงผลัก แรงขับเคลื่อน ให้ตัวเอกต้องเก่งขึ้นไปอีกเพื่อสนองความต้องการของระบบกันแน่ แต่เอ่อนอกจากเรื่องระบบแล้ว เหมือนพื้นเพเดิมของตัวเอกเองก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ จุดนี้ข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่าตัวเอกเป็นนักศึกษาผู้กำกับภาพยนตร์ ทั้งในชีวิตเดิมแล้วก็ชีวิตใหม่ด้วยนะคะ
อ๋อ เหรอครับ
ค่ะทำให้การกลับมาทำหนังอีกครั้งเนี่ย มันเหมือนราบรื่นมากที่เขาใช้คำว่าซือหวาจ่อนหวาน คือเปลี่ยนได้เนียนมากๆเลย อันนี้เป็นข้อได้เปรียบสำคัญเลยนะคะ
เข้าใจเลยครับ
แล้วการที่เอาศิลปะการทำหนัง มาผสมกับฉากหลังที่เป็นไซไฟอวกาศเนี่ย โอ้โห มันเปิดพื้นที่ให้จินตนาการได้เยอะมากเลยว่าแบบเทคโนโลยีอนาคตมันจะมาอยู่ในงานศิลปะภาพยนตร์ได้ยังไงบ้าง อาจจะมีเครื่องมือใหม่ ๆ หรือสร้างข้อจำกัดที่ท้าทายขึ้นไปอีก
แต่ดูเหมือนการเริ่มต้นใหม่นี้ก็ได้ไม่ง่ายซะทีเดียวนะครับ ตรงนี้แหละที่ผมว่าเริ่มน่าสดน่าติดตามขึ้นเรื่อยๆ คือข้อมูลบอกว่าเธอไปมีเรื่องตั้งแต่แรกๆเลย
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไปวิจารณ์นักเขียนบทคนหนึ่งว่าเป็นพวกหลอกลวง แล้วก็เลยโดนแฟนคลับเขาถล่มหนักเลย เปิดตัวได้ร้อนแรงจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ การสร้างปมขัดแย้งตั้งแต่ต้นแบบเนี้ยเออมันเป็นการสร้างเดิมพันให้ตัวละครสูงทันทีเลยนะคะ มันทำให้เราเห็นบุคลิกของเวินเจียเร็วมากเลย อาจจะมองว่าเออเป็นคนตรงๆ ยึดมั่นในความถูกต้อง หรืออีกมุมก็อาจจะดูแบบหุนหันพลันแล่นไปหน่อยหรือเปล่า
อืม ครับ
การกระทำแบบนี้มันสร้างทั้งศัตรูแล้วก็อาจจะมีพันธมิตรได้ในเวลาเดียวกัน แล้วก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลย ที่ผลักดันให้เธอต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงาน ซึ่งก็เชื่อมกลับไปที่ชื่อเรื่องไงคะที่ว่าต้องไปคว้ารางวัลระดับจักรวาลให้ได้
อ๋อ จริงด้วยครับ แต่ถ้ามองอีกมุมการเริ่มต้นแบบสร้างศัตรูแต่แรกเลยเนี่ย มันเสี่ยงไปไหมครับสำหรับคนที่เพิ่งจะแบบเริ่มต้นใหม่ในต่างโลกเลยนะ อาจจะทำให้ทางเดินมันยากกว่าที่ควรจะเป็นหรือเปล่า
เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะ แน่นอนว่ามันเสี่ยงสูงมากๆค่ะ แต่บางทีนี่อาจจะเป็นสิ่งที่คนเขียนเขาใช้เพื่อแสดงให้เห็นว่าเวิร์นเจเวียไม่ใช่ตัวเอกที่จะแบบเดินตามทางง่ายๆ สบายๆ เธออาจจะมีหลักการบางอย่างที่ไม่ยอมประนีประนอม หรือสถานการณ์ตอนนั้นมันอาจจะบีบให้ต้องเลือกทางนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งความขัดแย้งความยากลำบากเนี่ยแหละค่ะที่มักจะทำให้เรื่องมันน่าติดตาม แล้วก็ทำให้ชัยชนะตอนท้ายๆเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากขึ้นไปอีก
เข้าใจแล้วครับ โอเค มาดูข้อมูลเชิงโครงสร้างกันบ้างนะครับ นิยายเรื่องนี้คือสถานะจบแล้ว
ค่ะ จบแล้ว
มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด บท ก็ไม่สั้นไม่ยาวเกินไปเนาะ อัปเดตล่าสุดเมื่อสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ อยู่บนแพลตฟอร์มบ้านเซี่ยเสี่ยวซัว ซึ่งก็มีนิยายแนวอื่น ๆ อีกเยอะแยะเลย
การที่นิยายจบแล้ว แล้วก็มีจำนวนบทประมาณนี้เอ่อหนึ่งร้อยสิบแปด บท ก็พอจะบอกได้นะคะว่าโครงเรื่องน่าจะถูกวางแผนมาค่อนข้างดี มีการพัฒนาคลี่คลายปมต่างๆ จนจบสมบูรณ์ในจำนวนนี้ เหมาะเลยสำหรับคนที่ชอบอ่านรวดเดียวจบ หรือไม่อยากคอยตอนต่อไปนานๆ โดยเฉพาะคนที่ชอบแนวนี้อยู่แล้ว ไซไฟทะลุมิติ มีระบบอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผม งั้นสรุปทั้งหมดนี้ก็คือ เรื่องราวการต่อสู้ของผู้กำกับหนังคนหนึ่งที่ทะลุมิติไปโลกอนาคตที่เป็นไซไฟ ต้องมารับมือกับระบบที่ดูจะเขี้ยวลากดินน่าดูเลย
ใช่ค่ะ <laughs> หัวเราะเบาๆ
ต้องสร้างสรรค์ผลงานภายใต้ข้อจำกัด แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ไม่คุ้นเคย แถมยังต้องมาเจอความขัดแย้งตั้งแต่ก้าวแรก ๆ อีก เพื่อเป้าหมายคือเอ่อการยอมรับในระดับจักรวาล
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ยนะคะ มันก็ชวนให้เราคิดต่อได้อีกเยอะเลยถึงความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้น ลองคิดดูสิคะว่า การสร้างหนังในฉากที่เป็นอวกาศบนดาวอื่น หรือด้วยเทคโนโลยีที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงเลยเนี่ย มันจะเปิดโอกาสให้เกิดงานสร้างสรรค์รูปแบบใหม่ๆ ที่ต่างจากหนังที่เราคุ้นเคยได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดครับ
แล้วรางวัลระดับจักรวาลที่ว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดเนี่ยเขาจะวัดผลจากอะไรกันนะ จะใช้สุนทรียศาสตร์แบบมนุษย์เรา หรือว่ามีมาตรฐานอื่นของเผ่าพันธุ์ต่างดาวเข้ามาเกี่ยวด้วยหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่แบบน่าจะกระตุ้นจินตนาการของคนอ่านได้ดีมากๆเลย